มาเบิ่งกันว่าคู่นี้เพิ่นจะฮ้องไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อคู่แม่ลูก ตัวแม่เอาคู่นี้ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
79ครับ ต่อรองได้ครับผม
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอา งัวอยู่คอกของผู้ช่วยน้อยคือเก่านะครับพี่น้องครับนี่แหละสำหรับคลิปนี้กะหลังจากที่เปิดคลิปไปแล้ว2คลิปนะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ผมก็จะเฮ็ดเป็น พ่อน้อยวัวถูก EP ที่3กันแล้วกันครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องนี่หลายตัวนะครับพี่น้องครับทั้งแม่ลูกงัวท้องงัวสาวแล้วก็มีงัวผูพอพันธุ์น้ำนะครับเด้อใครอยากจะได้ตัวใดก็มาเลือกเบิ่งเอานะครับเนาะเอาก่อนอื่นช่องของ Boonchoo Channel นะครับพี่น้องก็จะมีคลิปงัวหลากหลายแล้วก็ลงไฮไลท์นะครับพี่น้องหลากหลายราคาหลากหลายไอสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับแล้วแต่ผู้ใดมักแบบใดนะครับเด้อจากงัวไทยน้อยไปฮอดงัวเลือดลอยพุ่นละครับพี่น้องผู้ใดมักแบบใดก็จังค่อยๆเลือกเบิ่งเอานะครับผมก็สิลงให้พี่ให้น้องได้รับชมได้หลายก็ตีแลนหาคอกนั่นคอกนี้ให้เบิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับเอาเจ้าไหนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อก้าวสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ คอกงัวพ่อน้อย EP ที่3เนาะพ่อน้อยวัวถูก EP 3ราคาเสียมาแบบไหนมีตัวใดน่าสนกับสิภาพไปพูดคุยกันครับสวัสดีครับพ่อน้อยครับ
สวัสดีครับคุณชูครับ
หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าผู้ช่วยน้อยนะครับเนาะ
ครับผู้ซอยน้อยครับผมหมู่หนึ่ง
พิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านขวาว
ขอหมู่หนึ่งครับผม
ตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่แหละก็เอาอยู่ในป่าคือเก่าเนี่ยแหละครับ มือนี้แนะนำตัวใดก่อนครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับผม
เอาตัวนี้ได้เนาะ
ครับครับผม
เบื้องแล้วก็เป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
หัวสาวครับ
งัวสาวนี่ก็ออกบามันแล้วล่ะครับพี่น้อง นี่เด้อ
หนังหนาครับ
ตัวนี้จักเดือนแล้วครับพอปีไป
ประมาณปีหนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับงัวขาวแขนอันตันนี่แหละตะเกาของคอกนี่เพิ่นก็เปิดราคาไว้บ่สูงนะครับกนาต่อรองทุกๆตัวนั่นแหละเดี๋ยวมาเบิ่งรอบนี้เพิ่นจะมาจังไดเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละวัวสาวนะครับส้นสูงตัวนี้ก็ที่130ขึ้นได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับ หนังหนา ครับผม
นี่แหละเนื้อหนังก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับเนื้อหลายอยู่เป็นตัวที่ ตันดีแขนอันตันดีอยู่ครับพี่น้องครับเอาจังไอ้จังนี่แหละครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
35,000ครับผม
อันนี้ 35,000นะครับพี่น้องครับเอาถือว่าพอต่อเอาเยอะสำหรับงัวสาวครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
35,000นี่บ่เป็นงัวไทยน้อยเด้อครับพี่น้องบอกบามันเหรอเด้ตัวนี้
ครับ
นี่เนาะเนื้อหนังก็ถือว่าเต็มๆแบบนี้แหละครับผมใครอยากจะได้นะครับบ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเด้อ
091-057-7320 ครับพ่อน้อยครับผม
ครับผม พ่อน้อยเด้อครับพี่น้องหรือผู้ช่วยน้อยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ่งนมเบิ่งไทยครับมีติงบ่ เดี๋ยวเด้อผมนำเบิ่งกันพี่น้อง
พอครับ ถอยอะไรอ่ะพอมีติงครับ
นมบ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องครับ
ครับผม
สวยๆอยู่เด้อนี่ล่ะเงาหางกกหางเป็นยังไงกะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับจะท้าให้พี่ให้น้องได้ เห็นนะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละการเดินการย่างการทกขากีบนี่ก็บ่มีปัญหานะครับที่โค้งส่วนบ่สุดดอกเต็มดีอยู่ครับเอา นี่แหละครับ บัดนี้ตัวสองที่แนะนำตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
อันนี้ก็งัวสาวคือกันนะครับนี่
ลูก ครับผมหัวสาว
วัวสาวซีไว้บ่นี่
ลูก CY
ซีไว้แล้วล่ะ
096ครับแต่ว่าเพิ่นว่ามัน ออกมาไล่เพิ่นเลยป๋าถิ่มเนี่ยขาดน้ำเลี้ยงครับผม
บางคนชาวบ้านเพิ่นเห็นมันไล่ว่ามันบ่แดงงามว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เลยบ่เลี้ยงปานใดครับพี่น้องก็เลยขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ว่า บ่ดีนะครับพี่น้องเด้อแต่บางคนปกติมักออกงัวลายแฟนซีเด้ครับพี่น้องครับจักเดือนละครับ ตัวนี้มีใบให้เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้มีใบมีหลอดครับผม
มีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่เป็นลูก CY096 เดี๋ยวผมจะอ่านวันเกิดในนี่ให้นะครับพี่น้อง
ครับผม
กลับไปไล่เอาเด้อวันที่คลอดลูก13 มกราคม 64เด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ กลางเดือนกันยายนนะครับพี่น้องก็ไล่เบิ่งเอาก็สิเก้าสิเต็ม9 เดือนแล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้นี่เด้อ เอา ออกไปทางแดดลูกนี่เด้อนี่
แดดมานี่ลูก
ส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่เราใส่แดดให้เบิ่งว่ามันไล่หม่องไหนแน่เนาะจะออกเป็นว่าแฟนซีผุนนะครับพี่น้องครับ
ถอยลูกถอยถอยถอย
ทางพุ่นนะพี่น้อง นี่เด้อเอาใครอยากจะได้ลูก
มาพี่ลูกมา
CY ตัวนี้มีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้องครับ
มีใบมีหลอดครับผม
แข้งขาบดนะครับส่วนหูกับบดนี่แหละกีบเล็บนะครับพี่น้องเห็นบ่ นี่เด้อ ตัวนี้งัวประมาณ9 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
เด้อย่าง
นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งทายยางให้พี่น้องนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่แหละส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับนี่ ส่วนท้ายสวยๆแบบนี้แหละนี่นะครับอาจจะขาดน้ำเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาเป็นอ้วนครับพี่น้องครับ
ค่าน้ำเลี้ยงครับ นี่ครับ
พันธุกรรมมันดีอยู่พี่น้องครับ
ครับ
แต่คิดว่าราคาตัวนี้น่าจะเปิดมาบ่สูงนะครับพี่น้องเด้อถ้าเก่า
ครับ
นี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
33ครับ
อันนี้ 33,000นะครับพี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงเอาให้ลูกมามูลค่ากับสิหลายอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
นี่ก็เอาไปสามารถคันสมมติมันได้ลูกนี่จดเป็นแม่ลูก F1 F2 ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
คันผสมแล้วก็เอาเก็บหลอดของ ลูกมันไว้นะครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับ ส้นสูงนี่ก็เกือบ130เด้อครับพี่น้องบ่เป็นตัวน้อยเด้นี่33ก็ได้นี่แหละ เอาผู้ใดมักลายแฟนซีแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็โทรมาเอาเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้อง
ครับ
การเดินการย่างก็เห็นแล้วนะครับเนาะบ่มีปัญหาขาทกขาถอนนะครับ
ครับ
นี่จะให้เบิ้งทางไทยนะครับเนาะ นี่เด้อจิ้มดำๆนี่ครับพี่น้องครับ
ขาดน้ำเลี้ยงครับขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยง
ครับ
เอา ต่อไปแนะนำตัวไหนครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับตัวเถิกนี่ละ
อันนี้แหละครับพี่น้องครับต่อไปก็เป็น งัวผู้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้พ่อพันธุ์ตัวนี้เอาตัวนี้เป็นงัวอายุประมาณจักเดือนครับ
ประมาณปีหนึ่งครับผม
ประมาณ1 ปีนะครับส่วนสูงตัวนี้ก็ที่แตะ140ได้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้งัวผู้ตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่เด้อก็ถือว่าโตใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ
หนาดีครับ
นี่แหละ หนาดีอยู่ครับเดี๋ยวจะให้เบื้องส้นท้ายเลยครับพี่น้องครับผู้ใดกำลังมองหางัวผู้หรืออยากจะเอาไปคุ้มฝูงหรือจะเป็นทั้งเอาไปขุนได้นะครับพี่น้องครับอยู่นี่พ่อน้อยเพิ่นก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมนะครับเด้อส่วนหน้านี่นะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละแบบนี้นะครับเด้อเบิ้งกี่เบิ้งเล็บงัวเชื่องๆนะครับพี่น้องนี่
ครับ
ใครอยากจะได้งัวในป่าเนาะครับพี่น้องครับมาเอาอยู่นี่เด้อนี่แหละ เอาใครอยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวจะพาดูส่วนท้ายครับผม นี่แหละส่วนท้ายตัวนี้นะครับเนาะ นี่พ่วงหางยาวดีจ้ะครับพี่น้องเอาพวกไข่พวกลึงจังใดก็เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ นี่ก็ให้พี่ให้น้องเบิ้งเอานะครับเนาะ นี่เอามุมกว้างๆครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับมาเบิ้งตัวจริงเอาก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ปลายลึงดำๆจังตัวนี้นี่ ผู้ช่วยน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
35ครับผม
อันนี้35เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับต่อได้ครับต่อได้
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อถ้าอยากได้งัวผู เปิดไว้ที่35ครับผมงัวประมาณปีหนึ่งนี่แหละพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าเพิ่นก็ได้แข้งขาใหญ่อยู่ครับพี่น้องตัวนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ ครับผม
นี่แหละนู่น เอาอยากเอาไปคุ้มฝูงกับอีกว่าโดนกับสิผสมได้แล้วครับพี่น้อง
ครับ
นี่ตัวนี้ก็สิเริ่มขึ้นเริ่มคมแล้วพี่น้องกำลังงัวนุ่มขึ้นไหมเนาะ
แน่นครับ
นี่เด้อเนื้อไทยก็หลายอยู่ครับพี่น้องครับเอาไปขุนขึ้นอีกครับพี่น้องครับ นี่พ่วงหางยางไอ้ยางใหญ่เลยแหละครับพี่น้อง
พ่วงหางไงครับ
นี่เด้อเอาเบื้องไทยยางเป็นยังไงครับบัดนี้
สายยางลูกอ่ะ
จุงยาง นี่นะครับพี่น้องตัวนี้เอายางเป็นเหี่ยวอยู่พี่น้องเอาว่าเป็นยังหรอครับ
เงียว มากำลังเงียว ครับ
35,000เด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อเอากลับมาเลือก
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้อง อยู่นี่งัวผูเพิ่นมีอีกตัวหนึ่งนะครับแดงเข้มพุ่นละ
ครับผม
เอาต่อไปเอาตัวไหนครับ
แม่ลูกครับ
ต่อไปนะครับพี่น้องกาสิพาเบิ่งงัวแม่ลูกเด้อครับเด้อ งัวแม่ลูกเพิ่นก็มีมาให้เด้อครับทางของผู้ช่วยหน่อยเนาะ เป็นแม่ลูกตัวเมียเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ
ครับผม
แม่นี่บดดีๆครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ลูกกับตัวใหญ่แล้วลูกกสิ
ผสมบ้านครับไทยบ้านนี่แหละครับ
ลูกไอ้ผสมตัวไทยบ้านนี่เนาะครับเนาะ
ผสม โตมากครับแม่นครับ
ลูกจักเดือนละครับ
ลูก7 เดือน8 เดือนนี่แหละครับ
7 ถึง 8 เดือนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวใหญ่แล้วครับสูงไอ้430ได้แล้วล่ะ
ครับผม ครับผมแม่ท้องว่างครับผม
เป็น แม่ยังบ่ทันผสมนะครับตัวนี้ใครอยากจะได้เอาไปผสมพอดังๆพอดีๆก็ได้นะครับ
ครับผม ครับ
นี่แม่ทรงมาดีอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละทรงบดแบบนี้แหละส้นสูงแม่ก็450ได้แล้วนะครับพี่น้องครับตัวนั้นสูงเติบอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
สูงใหญ่อยู่ลูกก็430เนี่ยพี่น้อง
30ครับ
นี่เด้อ แข้งขายาวดีอยู่ครับพี่น้องนี่แหละคลิปหูส่วนหน้าเป็นยังไงครับพี่น้องอันนี้เกิดจากพอน้ำบ้านนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ
พอบ้านบ้านครับ
ลูกเกิดจากการผสมจริงครับผมใครอยากจะได้คู่นี้ลูกโตแม่นะครับเนาะ
ครับ
แข้งขายาว นี่นะครับเครื่องดำนะครับเด้อ เครื่องดำแล้วก็ในส่วนของแม่นี่โบดดีดีครับพี่น้องผู้ใดมักงัวโบดนะครับพี่น้องครับแข้งขาดำๆนะครับเด้อ
โบทดีครับ ต่อยอดได้ ครับต่อยอดได้
นี่แหละส่วนหน้าเอาไปต่อยอดเอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่าคู่นี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อคู่แม่ลูก ตัวแม่เอาคู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
79ครับ ต่อรองได้ครับผม
อันนี้ถ้าเปิดไว้79นี่ต่อรองได้อีกก็คือด่วนเลยนะครับผู้ใดกำลังหาคู่แม่ลูกตัวแม่อยู่นะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
เอาแม่ใบโตกันบดๆงามๆนี่แหละไปต่อยอดอีกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่อันนี้เกิดจากผสมโตกับว่ามันขี้ไล่ไหมพี่น้องครับ
ครับ
นี่เด้ออันนี้ย้ำนะครับพี่น้องครับ79,000นะครับเนาะ
ครับผม
แม่ตัวใหญ่มากนะครับมาเบิ่งตัวจริงเอาตัวใหญ่ตัวยาวอยู่ครับ
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้
โบดเต็มส่วนคือกัน ยังต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องเด้อนี่
ครับ
นะครับเนาะ นี่แหละคุณชูกับไปหามาให้นะครับเนาะของพอหน่อยราคากับบ่สูงนะครับก็พอ
ครับ
ต่อรองพอฝัดพอเวียงเอาครับพี่น้องเอา
ครับ
คู่นี่79แม่ลูกนะครับพี่น้องต่อไปครับพี่น้องครับก็จะพาไปเบิ่งทางนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ตัวเถือกก่อน
ต่อไปนี่ก็จะเป็นไอ้ พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ
พอพันครับ
ใครอยากจะได้พ่อพันธุ์ตัวนี้ต้องบอกว่าสีแดงเลือดหมูนะครับพี่น้องครับสีแดงเลือดหมู ส่วนสูงนี่ก็บ่ถึง130นะครับพี่น้องก็125ขึ้นแล้วล่ะตัวนี้เนาะแต่ว่าได้ในส่วนของสีแล้วก็พันธุกรรมนะครับตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ใบมาแล้ว ซีไว้ครับ
CY096 นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ไม่รู้ว่าใบนี่บ่
ไม่มีใบนี้ครับ
CY096 นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งจากเดือนแล้ว13 มกรานะครับพี่น้องครับ
7เดือนนี่แหละครับ
เอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ13 มกรา
7-8 เดือน7 เดือน
เอา กะไล่เบิ่งเอาครับพี่น้องตัวนี้เดือนนี้กันยาเนาะเป็นงัวที่แดงเข้มดีทั้งตัวนะครับแล้วก็ไข่2ใบดำโบดมากครับผม
เข้ม
นี่เด้อเดี๋ยวจะท้ายให้เบิ่งนะครับเนาะ
ถอยลูกถอย หูครับหู
จะวนให้ดูนะครับเนื้อหนังนี่แหละพี่น้องครับเบื้องด้านข้างด้านนี้แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องครับเป็นห้อยเป็นลำเป็นสกินมาแล้วก็แต่ว่าแผลมันใกล้จะหายหมดแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
นี่แผลมันสิสมานเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละบอกพี่บอกน้องไปก่อนเนาะ นี่แหละส่วนหน้าคลิปหูดำนะครับ ใครอยากจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับมีงัวฝูงงัวไทยอยู่บ้านนะครับพี่น้องกำลังหางัวพ่อพันธุ์อยู่นี่แดงๆแบบนี้แหละครับพี่น้องซุมื้อนี่ช่วงนี้ขันงัวแดงนี่เป็นราคาโลดเขาก็หาไปใส่ไว้นะครับ มาเบิ่งไอ้อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
42,000ครับ
42,000นะครับพี่น้อง 42,000ก็ต่อรองได้นะครับพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้ครับ
นี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งไอ้พวกไข่พวกปลายลึงนะครับพี่น้องครับดำดีนะครับเด้อ นี่แหละ พวกกีบพวกเล็บก็สวยๆเยอะครับ นี่เท้าหน้าชิดๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอาหนอกใหญ่ๆแบบตั้งๆอยู่ครับพี่น้องครับนี่ ส่วนหางส่วนท้ายนะครับเนาะ เป็นยังไงครับพี่น้องมักน้ำบ่สีแบบนี้ครับผม นี่นะครับเด้อนี่ไข่ดำๆนะครับ2ใบนะครับเนาะ เอา 42,000นะครับพี่น้องครับต่อรองเอาครับผม
ครับต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
สีแจ่มนะครับตัวนี้ นี่ เอา ต่อไปเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งอยู่ทางคุณอีกนะครับพี่น้องครับ
ครับ แม่ลูกครับ
เป็นแม่โบดแล้วก็ ลูกแดงดีนะครับแดงทั้งตัวเลยล่ะครับผม
ครับ
อันนี้เลี้ยวไปนี่ก็จะเป็นแม่สายหูกระทบนะครับพี่น้องแต่ว่าส่วนสูงนี่สูง150บวกเลยนะครับเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้
ครับผม
งัวแม่ลูกคู่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งไอ้ แม่เพิ่นก่อนนะครับเนาะสูง150บวกพุ่นส่วนลูกนี่แดงดีดีครับพี่น้องครับแดงทั้งตัวพุ่นละ นี่นะครับบดๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วครับลูกมันนะ
ลูกมันนี่ใบครับ นี่ใบ
อันนี้มีใบมีหลอดไห้ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละส่วนหน้าของแม่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับใบมัน
อันนี้ของตัวลูกนะครับเนาะ
ลูกมันครับลูกมัน
ลูก KF68 นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
KF68 วันเกิด10 เมษายนนะครับพี่น้องครับในใบ10
ครับผม
เมษายนนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกทางนี้ครับพี่น้องครับนี่อยู่ในป่านี่แหละแดงดี
ครับ
คักลูก KF68 ตัวนี้แดงดีทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ นี่แหละ นี่เอ้าไม่รู้ว่าเห็นบ่พี่น้อง บัดนี้แม่มันนี่ผสมไว้ไหมครับ
ยังครับท้องว่างครับผม
แม่ยังท้องว่างนะครับปกติงัวมันก็สิขึ้นแหละที่พี่น้องลูกมันใหญ่แล้วมันขึ้นไหมครับนี่
ยังขึ้นเที่ยนึงแล้วครับบ่ทันได้ผสม
ขึ้นเทื่อนึงแล้วนะครับเนาะ
ขึ้นเที่ยนึงแล้วครับ
โอ้ขันผู้ใดเอาไปนี่ถือว่าขึ้นรอบหน้านี่ก็สามารถหาพอใช้ได้ครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้นี่ลูกของไอ้ KF68 นะครับเด้อนี่ผู้ใดอยากจะได้พอได้ก็ใส่เอาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ หนังหนาดี ครับผม
นี่ไปอยากจะได้แบบนี้
แม่บอกแม่พันธุ์ครับผมเขียวหนา
เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องนี่นะครับเด้อ นี่เราสิยางวุ้นให้เบิ่ง ตรงนี้มันแดดจ้าบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นชัดมันที่เหลี่ยมบ่นี่เด้องามครับพี่น้องครับตัวนี้เบิ่งสีใส่กันนะครับพี่น้องครับนี่แหละ นี่ อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งส่วนท้ายนะครับเนาะ นี่แหละเงาหางนะครับพี่น้องครับเงาหางใหญ่ๆดำๆนี่แหละ ลูกส่วนหน้านะครับพี่น้องครับไอ้แม่ส่วนหน้าเนาะนี่แหละ
มาเรียกลูกมาลูก มาพี่ลูกมา
เอามาของกันมาลูกมา
ของมาพี่ของมาเออ
มา นี่แหละโตลูกมันนะครับพี่น้องครับ เอา
อ่ะ
เดี๋ยวเซลใส่แดดให้เห็นจะชัดๆนะครับพี่น้องครับเพื่อหลายคน อยากเห็นชัดๆเนาะไปทางคุณลูกเร็ว
เออ
นี่นะครับพี่น้อง นี่ผมพยายามจะเอาให้ใส่แดดให้พี่ให้น้องเห็นชัดๆครับผม
ครับ
นี่แหละสีของไอ้ลูกมันจริงๆนะครับพี่น้องครับเอา ด้านนี้มันก็สีเหลี่ยมพูดเหลี่ยมจนสะท้อนแสงพี่น้องเดี๋ยวสิพาบนเมืองทางนี้ครับพี่น้อง
<laughs> ทางนี้มันเป็นไง
เอา
เดี๋ยว
บวยหัวไปทางคุณครับวันนี้ นี่
เออ
ไทยงัวก็จะให้พี่น้องเห็นงามๆนี่ว่าธรรมดาเด้พี่น้อง
คือ ครับ
นี่เนาะสำเร็จกับเด็กน้อยเลยล่ะนี่นะครับลูกมัน
<laughs> เออหนังนะ
แม่ทองว่างแต่ว่าแม่โค้งใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาคู่นี่นี่ผู้ช่วยน้อยห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
95ครับผม
อันนี้95เด้อครับพี่น้องครับอันนี้เป็น
ครับผม
งัวที่โครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ นี่เนาะแม่เครื่องบดนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สีเต้าสวยๆนะครับเด้อ นี่แม่มันจะชัดขางนี่ครับพี่น้องครับ95ต่อรองเอาครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละ บูทุกส่วนหางยาวด้วยครับ
ครับ
เอาใครอยากจะได้ก็มีให้พี่น้องได้ชมหลายเด้อครับพี่น้องเด้อนี่นะครับจ้ะ กระโหลกหน้าสวยๆยาวๆหุ่นใหญ่ๆครับผม นี่ สำหรับคอกพ่อน้อยนี่ก็มีงัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมหลายอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับว่าเป็นตัวน้อยๆดิแต่ว่ามันผมยืนอยู่มุมสูงแล้วก็งัวมันอยู่ทางพุ่นนะครับอยู่ทางคมแหมมันจะเป็นงัวตัวเตี้ยหน่อยครับพี่น้องก็ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ครับ
เอานี่แหละ ชัดๆครับผม นี่นะครับเด้อเอามื้อนี้มีมาให้แค่นี้บ่ครับบ่
ครับผม
เอาจากในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคอกพ่อน้อยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง